ลอดช่องโฮมเมดในคาเฟ่ขนมหวาน ร้านหวานกรุงทำเองสดใหม่ทุกวันท็อปปิ้งกว่า 10 อย่าง
เป็นลอดช่องที่ทำสดใหม่ทุกวันท็อปปิ้งทุกตัวเราเป็นรสธรรมชาติหมด
ปิดท้ายนั่งเรือดื่มด่ำบรรยากาศสุดชิลพร้อมชมการแสดงย้อนยุคที่ตลาดน้ำอโยธยา กลับมาสู่ช่วงที่ 2 กันต่อ เดือนเมษาอากาศร้อนๆแบบนี้ทานของคาวกันไปแล้ว มาต่อด้วยของหวานกันดีกว่าครับ กับคาเฟ่ที่มาในรูปแบบร้านขนมหวานสไตล์โฮมเมดที่ใช้ชื่อว่า หวานกรุง หวานกรุง คาเฟ่รูปแบบร้านขนมหวาน บนบ้านไม้สไตล์กรุงเก่า แต่ขายแค่ลอดช่องเมนูเดียวเท่านั้น ต้องมั่นใจมากว่าดีจริง ซึ่งก็ได้ผลตอบรับดีมาก ตั้งแต่เปิดร้านจนถึงตอนนี้ก็ประมาณ 4 ปีแล้วครับ โดยคุณปูมีความตั้งใจมากๆ ที่อยากจะเปิดร้านนี้ แต่ตั้งต้นว่าจะต้องทำลอดช่องด้วยตัวเองเท่านั้น แบบโฮมเมดที่สุด พิถีพิถันตั้งแต่กระบวนการเลือกใบเตยครับ โดยเลือกเฉพาะใบเตยที่ไม่อ่อนและไม่แก่เกินไป จากสวนของตัวเอง จึงมั่นใจได้เลยว่าเป็นวัตถุดิบธรรมชาติคุณภาพดีแน่นอน สีเขียวของลอดช่องก็ได้จากใบเตยล้วนๆ ปราศจากสีและกลิ่นสังเคราะห์ รวมถึงใช้กะทิคั้นสด หอมมันและหวานเบาๆ โดยน้ำตาลมะพร้าวเท่านั้น ไม่ผสมน้ำตาลทราย เพื่อให้ได้เป็นลอดช่องสไตล์โฮมเมดที่ต้องการ รวมถึงยังมีท็อปปิ้งกว่า 10 อย่าง ที่คัดมาแล้วให้เข้ากับลอดช่องของร้านได้มากที่สุด จนคุณสองเริ่มจะอดใจไม่ไหว อยากจะเลือกชิมทุกเมนูเลยครับ แต่ก่อนอื่นไปคุยกับพี่ปูกันก่อนดีกว่าครับ
เอาละครับคุณผู้ชมครับฟังประวัติกันไปคร่าวๆแล้วกับร้าน Waankrung ลอดช่องโฮมเมดนั่นเองตอนนี้เจ้าของร้านฮะรอต้อนรับอยู่แล้วครับพี่ปูสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะอือฮึ
โอ้โหสองเดินเข้ามานะหอมมากเลยพี่ปู
ค่ะขอบคุณ
ร้านเนี่ยสะอาดมากคุณผู้ชมฮะแล้วก็กลิ่นความหอมนะของวัตถุดิบก็ตามหรือว่าแม้ตัวน้ำกะทิเนี่ยหอมจริงๆนะครับผม
ค่ะก็คือของร้านเรานะคะจะเป็นลอดช่องที่ทำสดใหม่ทุกวันก็คือขั้นตอนก็คือเราก็ต้องคัดใบเตยที่อ่อนกำลังดีไม่อ่อนไปไม่แก่ไปแล้วก็เพื่อที่จะมาคั้น
ฮะ อืม
เพื่อที่จะได้น้ำใบเตยสีเขียวๆ
ครับ
แล้วก็เอาน้ำใบเตยนั้นนะมาผสมกับแป้งข้าวเจ้า
ครับ
แล้วก็ตั้งไฟกวนค่ะก็กวนนานเหมือนกันประมาณแบบ
อืม
ชั่วโมง2ชั่วโมงเพื่อที่จะได้ให้มันเป็นแบบให้แป้งมันสุกแล้วก็เหนียวกำลังดีแล้วเราก็กดออกมาเป็นตัวเส้นๆเป็นตัวลอดช่อง
อื้อฮือ ครับ
เส้นเสร็จปุ๊บก็ต้องทำน้ำกะทิน้ำกะทิเนี่ยเราก็จะใช้กะทิคั้นสดค่ะ
ครับ
จะเป็นกะทิผสมกับน้ำตาลมะพร้าวแท้100%
ครับ
เคี่ยวไปก็จะได้ออกมาเป็นน้ำกะทิที่แบบรสชาติมันๆหวานๆประมาณนั้นแล้วก็มากินคู่กันค่ะทานกับน้ำแข็ง
อืม อืม มาถึงที่ร้านเนี่ยก็มีท็อปปิ้งต่างๆเยอะแยะมากมายเลยนะครับพี่ปูครับเล่าให้ฟังคร่าวๆหน่อยว่าท็อปปิ้งที่นี่มีอะไรบ้างครับ
ค่ะ เป็นที่นิยมกันตั้งแต่ไหนแต่ไรเนาะก็อย่างเช่นแตงไทยเผือกข้าวเหนียวดำข้าวตอกท็อปปิ้งทุกตัวเราเป็นรสธรรมชาติหมดจะไม่ใช่เผือกที่ไปกวนกับน้ำตาลแล้วก็ของพี่จะมีเพิ่มเข้ามาเป็นข้าวโพดปิ้งถั่วแดงญี่ปุ่นมะพร้าวอ่อนมะพร้าวกะทิข้าวพองข้าวเม่า
ครับ
feel เหมือนเราทานนมกับซีเรียลอะค่ะแต่อันนี้จะเป็นน้ำกะทิกับข้าวเม่าข้าวพองมันก็จะกรุบกรุบเพิ่ม
ครับ โอ้โฮ
texture กรุบกรุบ
ตัวท็อปปิ้งเหล่านี้ มีตัวไหนแบบของทางร้านพี่ปูทำเองไหมครับ
ก็จะมีข้าวเหนียวดำของที่ร้านพี่เนี่ยจะทำให้มันนุ่มเพราะว่าข้าวเหนียวพี่ต้องไปโดนน้ำแข็งอีกนึกออกไหมมันก็ต้องนุ่มกว่าก็ไม่ได้ซับซ้อนอะไรมากค่ะเพียงแต่ว่ามันจะเป็นขั้นตอน
อื ม ครับ อืม
พิเศษที่เป็นแบบเทคนิคที่บอกไม่ได้ที่แบบว่าเป็นการก่อนที่จะนึ่งอะไรอย่างเงี้ย
โอเค อืมเอาละอีกหนึ่งอย่างที่ต้องบอกว่าเหมือนจะไม่สำคัญแต่สำคัญมากเหมือนกันนะเรื่องของน้ำแข็งครับ
น้ำแข็งของเราเนี่ยจะใช้เป็นไซส์ที่เคี้ยวได้
ครับ
ไม่ได้ละลายวึบไปเลยพอได้เคี้ยวกรุบกรุบอะไรเงี้ย
อืม เครื่องดื่มนะครับพี่ปูมีอะไรแนะนำสองบ้างฮะ
ค่ะ เครื่องดื่มที่แนะนำก็จะเป็นเครื่องดื่มรสเปรี้ยวค่ะเพราะว่าลอดช่องมันหวานแล้วเนาะก็จะเป็นน้ำส้มจี๊ดพริกเกลือโซดามันมีความพิเศษตรงที่มันแบบมันเปรี้ยวจัดเลยแล้วมันก็หอมแล้วสีมันก็สวย
ครับ
ก็คือแบบดูน่าสนใจไปหมดอะไรเงี้ย
สองเนี่ยได้ข้อมูลมาว่านี่คือเราย้ายร้านมาจากร้านเดิมซึ่งใหญ่กว่าเดิมมากนั่นหมายความว่าลูกค้าให้การตอบรับดีมากๆจริงๆประสบความสำเร็จขนาดนี้พี่ปูรู้สึกยังไงบ้างครับ
ใช่ ค่ะ คือเดิมเราเปิดร้านเล็กๆด้วยทุนที่เราน้อยเนาะแล้วมันพัฒนามาขนาดเนี้ยต้องขอบคุณลูกค้าทุกคนที่แบบว่าชอบในรสชาติเดียวกันแล้วก็แบบกลับมาซ้ำบอกต่ออะไรเงี้ยค่ะมันก็เลยทำให้แบบร้านเราคนเยอะแล้วก็ขยับขยายมาจนทุกวันนี้ได้
อือฮึ อืม ครับผม
ค่ะร้าน Waankrung เปิดทุกวัน 11 โมงถึง 17:30 น.ถ้าสมมติวันไหนหมดก่อนก็อาจจะมีปิดก่อนเวลาบ้างนะคะเพราะว่าด้วยลอดช่องของเราอะทำได้จำนวนจำกัดต่อวันค่ะถ้าวันไหนลูกค้าเยอะมากๆเนี่ยก็อาจจะมีการหมดเร็วแวะมาได้ search Google Map ก็ได้ว่า Waankrung ค่ะนำทางมาตรงนี้เลยเบอร์โทรมาถามได้ค่ะ
ครับ มาได้สั่งหน่อย ครับ
097-935-1498
ถ้าเกิดมาเที่ยวที่พระนครศรีอยุธยาหรือว่าที่อยุธยาเนี่ยนะอย่างที่สองบอกไปนะฮะแวะมาทานของหวานอร่อยๆเดี๋ยวทุกเมนูกับท็อปปิ้งต่างๆที่เราคุยกันเมื่อสักครู่นี้ที่พี่ปูเล่าให้ฟังเดี๋ยวเราได้ทานกันแน่นอนตอนนี้ขอบคุณพี่ปูมากครับขอบคุณครับ
ค่ะขอบคุณมากเช่นกันค่ะขอบคุณค่ะ
ขายแค่ลอดช่องอย่างเดียว แต่มีรายละเอียดเล็กน้อยมากมาย รวมถึงท็อปปิ้งที่คัดมาแล้วกว่า 10 อย่าง คุณสองจะพยายามชิมให้ครบทุกอย่าง ก่อนน้ำแข็งจะละลาย ไปชมและชิมพร้อมกันดีกว่าครับ
เอาละครับคุณผู้ชมครับดูจากท่าถือช้อนสองแล้วพร้อมแน่นอนฮะมาลอดช่องน้ำกะทิฮะ Waankrung ครับเริ่มจาก back to basic กันก่อนแบบปกติยังไม่ใส่ท็อปปิ้งนะคุณผู้ชมฮะ เดี๋ยวเราชิมน้ำกันก่อนนะครับ มันๆหอมๆต้องบอกว่าความโดดเด่นของทางร้านเขานี่นะฮะก็คือความหอมของกลิ่นน้ำกะทินะฮะและตัวลอดช่องครับเด้งๆดึงๆแบบนี้ฮะ มี texture ให้เคี้ยวเบาๆคุณผู้ชมไม่ได้แบบหนึบๆเหมือนตัวเส้นลอดช่องสิงคโปร์นะฮะ มาเซตยอดนิยมครับผมในถ้วยนี้ก็จะมีข้าวเหนียวดำครับมีแตงไทยมีเผือกอากาศร้อนๆช่วงนี้คุณผู้ชมมันเหมาะมากๆในการทานลอดช่องนะฮะเดี๋ยวสองขอทานแตงไทยก่อน นุ่มๆฉ่ำๆเลยครับแตงไทยหอมมากเลยอะระหว่างที่เราถ่ายทำอยู่เนี่ยคุณผู้ชมผมจะบอกว่าโอ้โหลูกค้าเข้าแน่นร้านมาก มาข้าวเหนียวดำกันบ้าง หนึบๆครับตัวความหวานเนี่ยซึมเข้าไปในตัวข้าวเหนียวเนี่ยเฮ้ยมันลงตัวพอดีเลยฮะมาที่เผือกกันบ้างฮะ เผือกนี่มันๆเลยคู่กับตัวลอดช่อง นุ่มๆลื่นๆไม่แปลกใจเลยว่านี่ตัวนี้คือต้องบอกว่าเป็นเมนูท็อปปิ้งยอดนิยมจริงๆครับมาอีกถ้วยหนึ่งครับอันนี้มีข้าวเม่ามีข้าวโพดปิ้งฮะแล้วก็มีมะพร้าวอ่อนนั่นเองนะคุณผู้ชมไปข้าวเม่ากับลอดช่องก่อนนะ อันนี้ดีเลยยังมีความหอมของข้าวเม่าฮะผมมีความกรอบอันนี้ถ้าเกิดอยากทานสนุกมาอันนี้ฮะมาข้าวโพดปิ้งกันบ้างครับ ความอร่อยนี้เพิ่งเคยทานที่นี่ครั้งแรกต้องบอกว่าถ้วยนี้มันจะมีความมันแบบเบาๆนะคุณผู้ชมแล้วก็มีความหวานอ่อนๆเหมือนถ้วยนี้มันเติมรสชาติกันมันล้อกันมันเติมกันจัดมาเลยทุกอย่างเลยครับในชามนี้ฮะก็จะมีข้าวเหนียวดำมะพร้าวอ่อนฮะข้าวเม่าครับข้าวโพดปิ้งมีถั่วแดงญี่ปุ่นครับมีเผือกฮะมีถั่วเขียวมีแตงไทยและสุดท้ายก็คือข้าวตอกนั่นเองนะฮะขอแวะถั่วแดงญี่ปุ่นก่อน มันหอมๆครับไปถั่วเขียว ตัวถั่วเขียวเนี่ยก็จะมีความกรึบๆให้ได้เคี้ยวมากกว่านะฮะ ตัวข้าวตอกที่เพิ่มเข้ามาเนี่ยก็เรียกว่า texture คล้ายๆกับตัวข้าวเม่านะคุณผู้ชมครับแต่ว่ากรอบน้อยกว่านิดหน่อยเท่านั้นเองนะฮะเรียกว่ากรอบเบาๆบางๆเอาล่ะคุณผู้ชมอย่างที่คุยกันไปนะครับที่ร้านก็ยังมีเมนูเครื่องดื่มด้วยนี่คือเมนูน้ำส้มจี๊ดพริกเกลือโซดาฮะ โอ้โห ชื่อมันก็บอกอยู่แล้วนะว่ามีความจี๊ดขนาดไหน โอ้โหเปรี้ยวแบบว่าแต่เปรี้ยวคนละเฉดกับมะนาวนะคุณผู้ชมครับมะนาวก็จะเปรี้ยวอย่างนี้เปรี้ยวส้มจี๊ดก็จะแบบ ก็เริ่มมีความเค็มของตัวพริกเกลือเข้ามาช่วยนะครับผมอารมณ์แบบเราทานแบบว่าส้มกับพริกเกลือนะครับเค็มๆอร่อยนะก็มีความซ่าของโซดาเพิ่มเติมเข้ามาเป็นการตัดเลี่ยนหากใครที่แบบทานของหวานมาเยอะอาจจะทานหลายถ้วยนะฮะเมนูเครื่องดื่มตัวนี้นะฮะก็อร่อยแล้วก็ตัดรสชาติได้ยอดเยี่ยมมากๆจริงๆนะครับเอาละครับคุณผู้ชมครับใครที่มาเที่ยวจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะฮะหรือว่ามาทำธุระมาหาเพื่อนใครที่อยากมานะเผื่อเวลากันหน่อยนะครับและห้ามพลาดกับเมนูต่างๆแล้วก็เลือกท็อปปิ้งที่คุณชอบได้เลยครับ
ร้านหวานกรุงหาง่ายมากครับ ร้านจะอยู่ติดกับถนนอู่ทองครับ บริเวณใกล้สะพานกษัตราธิราช ร้านเปิดบริการทุกวันตั้งแต่ 11 โมงถึง 5 โมงครึ่ง แต่แนะนำให้มาเร็วกันสักหน่อย เพราะว่าของเนี่ยแทบจะหมดก่อนทุกวัน รีบๆมากันนะครับ
เอาละครับคุณผู้ชมครับมาถึงอยุธยาทั้งทีนอกจากจะไปเที่ยววัดแล้วอีกหนึ่งที่ที่ต้องมาที่นี่เลยครับตลาดน้ำอโยธยานะครับอย่างที่เราทราบกันว่าที่นี่ครับเขาจะจำลองบรรยากาศเก่าแก่และวิถีชีวิตครับในสมัยกรุงศรีอยุธยานู่นน่ะแต่ปีนี้ 2568 แล้วนะครับเดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในซิว่าบรรยากาศยังเหมือนเดิมหรือเปล่านั่งเรือชมกันดีกว่าครับตามสองมาเลยฮะ
อุ่นเครื่องด้วยการไปนั่งเรือชมบรรยากาศรอบๆตลาดน้ำกันก่อนนะครับ ตลาดน้ำอโยธยา สถานที่ท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์ทางศิลปะวัฒนธรรมไทย โดยมีวัตถุประสงค์ก็เพื่อให้สถานที่แห่งนี้เป็นทั้งสถานที่ท่องเที่ยว และการศึกษาเชิงอนุรักษ์ สะท้อนวิถีชีวิตความเป็นอยู่แบบไทย ตลอดจนสถาปัตยกรรม ที่ยังคงความงดงามเป็นเอกลักษณ์ ที่จะสะท้อนถึงความเป็นเมืองกรุงเก่าได้เป็นอย่างดี ถือเป็นอีกหนึ่งจุดศูนย์รวมนักท่องเที่ยว ทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติ สามารถนั่งเรือชมบรรยากาศ หรือเดินเลียบคลอง หาของกินของฝากรอบๆตลาดกันได้เลยครับ
500ไหม 1.3 โล
โอ้โห แวะมาได้เลยนะครับผมโรตีสายไหมกฤษณะนะจ๊ะ ขอบคุณมากครับพี่ มาคอแห้งจ้ะ ดื่มน้ำกันเถอะเก๊กฮวยไข่กระบอกครับผม เอา50ครับ ขอบคุณครับ
นอกจากนี้ยังมีโซนการแสดงย้อนยุคให้ได้ชมกันฟรีอีกด้วยครับ
ของชนชาติไทยเรา จากในอดีตจนถึงปัจจุบัน อาวุธที่เราใช้ในการแสดงนะครับ เป็นอาวุธจริงนะครับ นี่ครับน้องเนสพัชรเขียวตัดล่างเฮ้ยจากผู้นรสิงห์หลุดไปแล้วหนึ่งนี่ครับน้องเนสพัชราเพ็งสวัสดิ์ครับ
ใครแวะมาเที่ยวอยุธยา แล้วอยากสัมผัสการท่องเที่ยวแบบย้อนยุค ไม่ควรพลาดที่นี่ ตลาดน้ำอโยธยา เปิดให้บริการทุกวันครับ ตั้งแต่เวลา 9 โมงเช้าถึง 6 โมงเย็น ถ้ามีเวลา อย่าลืมแวะมาชม ชิลช็อปกันนะครับ Bangkok Eye Hospital เลียบทางด่วนรามอินทรา Magic Clean คลีนสะอาด คราบมันหนึบ Number one ทั้งพื้นทั้งครัว
ดูจบแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะครับ เวลามีคลิปใหม่ๆมาจะได้ไม่พลาดกันที่ YouTube 411 Play ครับ